จะทำสงครามกันไหม มาพร้อมสู้แล้ว อันนี้ฐานของฟ้า ห้ามข้ามฝั่งมา หนีเหรอหนีเหรอ มาสิ โอ้โห แหว่ แหว่ เล่ระวังจับโดนก้อนหินมาด้วยนะ นี่ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่